การประชุมวันนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือเราจะมาทำความเข้าใจกับงานของรอบปีที่ 3 สิ่งที่สำคัญอย่างที่ผมได้เรียนแล้วนะครับ งานนี้จะสำเร็จได้หลังจากที่รู้ก็คือความร่วมไม้ร่วมมือของทุกคน ที่จะทำงานกัน2วันนี้แล้วก็ต่อไปนะครับ
นักเรียนของทุกๆท่านของคุณครูของลูกหลานของชุมชนนั่นแหละค่ะที่จะได้การเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ภายใต้ฐานทุนของโรงเรียนแล้วก็บริบทที่เขาใช้ชีวิตอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญของโครงการนะคะ
2 วันนี้ทำเส้นเชือกให้เป็นเกลียวเชือกทำเกลียวเชือกถ้าทำถูกรับรองถูกพันกันปั้นเชือกให้ดี คิดแผนให้ออกแล้วคุมแผนตัวนี้เพื่อจะไปคุมงานอีกทีหนึ่ง เราจะได้ใจร่วมกันนะครับ
อาจจะต้องให้ทุกๆท่านนะครับได้ออกแบบต้นไม้ของท่านมา1ต้นผลนะครับผลที่เกิดขึ้นนะครับผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนโรงเรียนพื้นที่
ก็คือนักเรียนเนี่ยมีทักษะความรู้ถามว่าเดิมน่ะมีไหมมีครับแต่ก็มีเพิ่มขึ้นนะครับมีเพิ่มขึ้นมีทักษะวิชาชีพมีทักษะการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็โรงเรียนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับชุมชนเนี่ยดีขึ้นนะครับ
ดอกเนี่ยนะครับท่านลองทบทวนหน่อยนะครับว่าความรู้สึกของครูผู้เรียนหรือผู้ปกครองนะครับหรือในชุมชนเนี่ยความรู้สึกของเขาเป็นยังไงหลังจากที่ท่านได้ดำเนินการมา2ปี
ครูนะคะเป็นครูแกนนำทั้งโรงเรียนค่ะทุกคนเป็นผู้ร่วมสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์อัตลักษณ์และบริบทโรงเรียนค่ะความน่ารักอยู่ที่ครูใหญ่ค่ะเป็นผู้นำแล้วก็สร้างวง PLC บนฐานความเท่าเทียมนะคะ
นะครับต่อมานั้นก็คือใบนะครับก็คือกิจกรรมที่ท่านได้ทำลงไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
ทำเรื่องของ Active Learning นะครับที่ได้ผ่านการ PLC นะครับแล้วก็มีกระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายเชื่อมโยงกับโครงการตามพระราชดำริแล้วก็มี การสร้างเครือข่ายรวมทั้งมีการกำกับนิเทศติดตามจากทางโค้ชแล้วก็ทางผู้บังคับบัญชาครับ
ท่านมีกระบวนการอย่างไรกระบวนการนี้ให้จำลองเป็นลำต้นนะครับ
ได้ส่งเสริมหนุนเสริมเรื่องของการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะทางระบบออนไซต์และระบบออนไลน์นะครับและจากนั้นก็ได้ร่วมกับโรงเรียนคู่พัฒนานะครับในการทำงานร่วมกัน ซึ่งในส่วนของคู่พัฒนานี่เราก็มีโรงเรียนที่เป็นต้นแบบอยู่อย่างน้อย 4-5 โรงนะครับ
รากก็คือทุนของชุมชนทุนทางวัฒนธรรมนะครับทุนทางสังคมทุนทางต่างๆนะครับที่เป็นทุนของโรงเรียนของท่านที่มีอยู่
มีแผน กพดเป็นทรัพยากรที่หน่วยงานต้นสังกัดเขาได้ดำเนินการ เป็นรูปธรรมนะฮะ
นะครับและอันสุดท้ายคือดินบริบทของพื้นที่ของท่าน
สุดท้ายที่สุดเราจะเห็นว่าดินของเราดินดีค่ะถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือปรากฏการณ์ต่างๆทำให้เกิดข้อจำกัดแต่ว่าเมื่อเราทำงานด้วยกันเราจะเห็นว่าความงอกงามของนิเวศระบบนิเวศวิทยาการเรียนรู้ค่ะเข้มแข็งขึ้นและสำคัญที่สุดโรงเรียนทั้ง9โรงเรียนของเราที่ทำงานร่วมกันมาเราจะเห็นสังคมที่เรียกว่าสังคมพหุภาษาพหุวัฒนธรรมค่ะ
สอนหนังสือเรื่องศึกษาศาสตร์มาสอนนักนิสิตมานานเนี่ยนะคะ ครั้งนี้เป็นการคุยกับครูใหญ่ที่เวลาครูใหญ่บอกว่าอยากให้โรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเนี่ยความคาดหวังเนี่ยมองทะลุเป้าไปถึงผู้เรียนเป็นหลักนะคะ พูดแล้วขนลุกจริงๆเลยนะคะ มันคือความยิ่งใหญ่ของคนเป็นครูมาก
ในข้อ 3 นะคะจะจัดกิจกรรมสอนเสริมนักเรียนอ่านไม่คล่องและก็เขียนไม่คล่องนะคะเพราะว่าเฟส1เราเน้นในเด็กของอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ตอนนี้ระดับผลการเรียนผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านและการเขียนดีขึ้นเราก็เลยปรับมาเป็นอ่านไม่คล่องแล้วก็เขียนไม่คล่องค่ะ
ค่ะในส่วนของการดำเนินการนะคะเริ่มตั้งแต่เดือนครึ่งเดือนของพฤศจิกา ยาวจนมาถึงมกราธันวามกราปี66แล้วก็กุมภา
การดำเนินงานของโครงการดังนี้ครับข้อหนึ่งก็คือเราก็ไปประชุมนะครับซึ่งครูใหญ่จัดประชุม คณะครูผู้ปกครองนะครับ ก็ภายในเดือนตุลานะครับสองก็ประชุมวางแผนการสอนแบบบูรณาการของคณะครูและก็มีผู้ปกครอง ตลอดจนปราชญ์ ผู้ปัญญาท้องถิ่นนะครับมีส่วนร่วมก็คือภายในเดือนพฤศจิกาธันวา
กระบวนการทำงานของทีมพัฒนาเนี่ยก็คือหลังจากที่ คุณครูใหญ่ได้เข้ารับการอบรมนะเพื่อให้เกิดสมรรถนะในการเป็นผู้นำทางวิชาการแล้วเนี่ยบทบาทของเราก็คงจะมาเป็นเรื่องของการนิเทศติดตามการบริหารแล้วก็เรื่องของการให้คุณครูใหญ่ลองถอดบทเรียนบ้างในเรื่องของการบริหารงานวิชาการหรืองานอื่นใดในโรงเรียนนะฮะ
เราน่าจะมีกระบวนการ coaching and mentoring ก็คือ เรามีโรงเรียนร่วมพัฒนาใช่ไหมครับเราก็ให้ท่านผู้บริหารของทั้งสองโรงเรียนนะเป็นโค้ชด้วยกันสองโรงเรียนนะคือเหมือนกับทำคู่แล้วก็ให้ บางทีอาจจะเป็นท่านผอ.มือใหม่ก็มาเรียนรู้กับผอ.ที่มีความชำนาญแล้วนะครับ
โดยเรามองว่าบทบาทของทีมวิชาการเนี่ยค่ะ จะมีอยู่2เรื่องที่สำคัญ ประการที่หนึ่งก็คือว่าเราจะพัฒนาคุณครูใหญ่ นะคะเราจะพัฒนาคุณครูใหญ่นะคะตามโจทย์ของกสศแต่เอาสาระที่ได้จากการระดมสมองมาออกแบบ กับการพัฒนาคุณครูแกนนำหรือคุณครูวิชาการของโรงเรียน
เมื่อเขาเรียนรู้แล้วอ๋อด้วยตัวเองแล้วยืนได้ผมว่าติดตั้งระบบคิดได้ว่าสุดท้ายภาระงานลด งานไม่ซ้ำซ้อนคุณภาพงานดีการรู้หลักสูตรว่าพัฒนาอย่างไงรู้ว่าการนำแผนกพดมาสู่การยกระดับอย่างไงผมว่าภาพนี้มันจะชัดในเมื่อเราจบเฟสนี้แล้ว KM มันจะเป็น KM ที่ทุกคนบอกออกจากเส้นสตาร์ทเมื่อ2 ปีที่แล้วได้ว่ามาถึงตรงนี้อย่างไงขอบคุณครับ